สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลวัดศาลาปูนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูโอ๊ตนะครับ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะครับ ที่เราเรียนกัน ผ่านใบงานนะครับ วันนี้สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ของการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างนะครับ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างนะครับ เรามาดูช้าๆไปพร้อมๆกันนะครับ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวและรูปร่างของตนเองเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะทำให้ผู้สวมใส่มีบุคลิกภาพที่ดี และมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ทีนี้การเลือกมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ที่แยกกันไปก็คือ 1 สีผิว คนเรามีสีผิวที่แตกต่างกัน เช่นคนผิวขาวกับคนผิวคล้ำ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกสวมเสื้อผ้า สีของเสื้อผ้าที่ช่วยให้การเสริมสีผิวให้ดูดีมากขึ้นดังนี้นะครับ ทางซ้ายก่อนนะครับ คนผิวขาวนะครับ คนผิวขาวสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสี ทั้งสีเข้มและสีอ่อนนะครับเนี่ยครับ ตัวอย่างเช่นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม สีม่วง คนผิวขาวได้เปรียบนะครับ สวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสี ทั้งสีเข้มและสีอ่อนเลยนะครับ มาดูทางขวาครับ คนผิวคล้ำ คนผิวคล้ำสามารถสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเพื่อให้ผิวดูสว่างขึ้น เช่นสีเหลืองอ่อน สีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อน สีเขียวอ่อนนะครับ ใส่สีสว่างเข้าไว้เพื่อจะทำให้ผิวเราดูสว่างขึ้น เสื้อผ้าจะมีส่วนช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใส่ให้ถูกต้องด้วย แบบที่2นะครับ รูปร่างที่แตกต่างกันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ เช่นคนอ้วน คนผอม คนสูง คนเตี้ย เราควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำให้บุคลิกภาพของเราดูดีขึ้น ปกปิดจุดด้อยและส่งเสริมจุดเด่นของเรานะครับเรามาดูกันทีละอย่างเลยนะครับ อย่างที่1ก่อนคนรูปร่างเตี้ยนะครับ คนรูปร่างเตี้ยต้องเลือกเสื้อผ้าที่มีความสั้นไม่ยาวจนเกินไป เลือกเสื้อผ้าที่มีลวดลายแนวตั้งเพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูสูงขึ้นนะครับ ดูอย่างนักเรียนชุดแดงนะครับ จะเป็นคน ตัวเตี้ยต้องใส่เสื้อผ้าที่มีลายแนวตั้งสูงๆจะทำให้เราดูสูงนะครับ ลวดลายที่เป็นแนวตั้งหรือว่าเป็นลายทางแนวตั้ง จะทำให้เราดูสูงขึ้น มาดูด้านล่างบ้างครับ เป็นคนรูปร่างสูง คนรูปร่างสูงต้องเลือกเสื้อผ้าที่ไม่ยาวเกินไป หรือเสื้อผ้าที่มีลายขวางเพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ ดูกว้างขึ้นและสมส่วนนะครับ ก็ดูชุดเขาได้นะครับ จะเป็นชุดลายทางแนวขวาง หรือว่าลวดลายที่เป็นแนวขวางนะครับ ใส่เพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูตัวกว้างและสมส่วน ไม่ดูสูงชะลูดเกินไปนะครับ ประเภทต่อไป อันบนก่อนนะครับ รูปร่างอ้วน อันนี้ทุกคนเป็นแน่นอน รูปร่างอ้วน เลือกเสื้อผ้าที่มีสีเข้ม เช่นสีเทา สีม่วงเข้ม เพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าสีเข้มมีส่วนนะครับ ใส่แล้วทำให้เราดูรู้สึกว่าตัวเล็ก หรือเลือกเสื้อผ้าที่มีลายขนาดเล็กหรือลายทางแนวตั้งเพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูผอมและสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับเสื้อผ้าลายจุดเล็กหรือว่าแนวตั้งจะทำให้เราใส่แล้วรู้สึกผอมแล้วก็สูงขึ้น นะครับด้านล่างเลยนะครับคนรูปร่างผอมนะครับต้องเลือกเสื้อผ้าสีอ่อนเช่นสีฟ้าสีเขียวอ่อนเพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูตัวใหญ่ขึ้น หรือเลือกเสื้อผ้าที่มีลายขนาดใหญ่หรือลายขวางเพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูตัวหนาขึ้นและสมส่วนเนี่ยนะครับยกตัวอย่างสีฟ้าอ่อนเสื้อผ้าลายขวางหรือว่าลายดอกขนาดใหญ่ด้านล่างนะครับ จบการเลือกใช้เสื้อผ้านะครับทีนี้เรามาดู แบบสอบถามของเรานะครับแบบสอบถามของเรานะครับเนี่ยครับไปงานวิชาการงานอาชีพ นะครับเป็นสัปดาห์ที่5แล้วคำสั่ง จงตอบคำถามให้ถูกต้อง คนรูปร่างอ้วนข้อที่1คนรูปร่างอ้วนควรใส่เสื้อผ้าแบบใด ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือจำไม่ได้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนแรกได้โจทย์ถามว่าคนรูปร่างอ้วนนะครับส่วนใส่เสื้อผ้าแบบใด จับใจความได้แล้วเขียนลงมา ในบรรทัดที่ว่างนี้นะครับแล้วก็ข้อที่2คนผิวคล้ำควรใส่เสื้อผ้าแบบใด คนผิวคล้ำควรใส่เสื้อผ้าแบบใดจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิป ตั้งแต่ต้นย้อนทวนได้หลายๆรอบครับย้อนไปเลยคำตอบอยู่ในนั้นแล้วพอนักเรียนจับใจความได้นักเรียนก็ใส่ลงมาในบรรทัดข้างล่างนี้ เป็นอันเสร็จใบงานสัปดาห์ที่5ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ ก็ฝากไว้นะครับตอนนี้โควิดระบาดหนักมากนะครับนักเรียนก็ต้องระวังตัวนะครับออกจากบ้านก็มีการป้องกันใส่แมสพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับเพื่อให้เราปลอดภัยนะครับหมดโควิดหรือโควิดซาโรงเรียนเปิดได้เรามาเจอกันนะครับแต่ว่าเราก็จะเจอกันทุกอาทิตย์ ทางวิดีโอไลน์นี่แหละครับนะครับคุณครูจะส่งให้ทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ตั้งใจดูวิดีโอแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ครูไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับนักเรียนบ๊ายบาย